ไร่เติมสุข
สวัสดีครับวันนี้ไร่เติมสุขจะพามาชม อ้อยนะครับ สายพันธุ์ สิงคโปร์น้ำผึ้งนะครับ ซึ่งเราปลูกไว้ได้ประมาณสามเดือนแล้วนะครับ เป็นอ้อยที่เราปลูกโดยวิธี นำต้นกล้ามาลงหลุมปลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการเจริญเติบโตของเขากันนะครับ ว่า เขาเจริญเติบโตเป็นอย่างไรนะครับ ครับ อันนี้คือ ต้นแม่ของเขาคือต้นแรกนะครับที่ เรานำมาลงหลุมปลูก แล้วก็เขาก็แตกกอออกมา หนึ่ง สอง สามนะครับ ชุดที่หนึ่งได้สามหน่อแล้วก็ยังมีชุดที่สองเริ่ม เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับหนึ่งหน่อนะครับเล็กๆนี่นะครับ เราก็มาแต่ง ตัดแต่งใบเขานิดนึงนะครับ ดูกอนี้กันครับ อ๋อกอนี้แต่กอได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่านี่คือ ต้นแม่นะครับ หนึ่งนะครับ สอง สาม สี่ แต่กอมาสี่หน่อเช่นเดียวกันแต่ว่าลำต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ลักษณะของการแตกกอของเขาครับเขาจะแตกกอมาจาก แตกหน่อมาจากพื้นดินนะครับ เพราะว่าเราได้ทำการพรวนดินเขานะครับ การแตกกอมาแตกหน่อจากพื้นดินแบบนี้จะทำให้ลำต้นของเขา แข็งแรงนะครับ แล้วก็ ต้นเขาก็จะ สูงใหญ่ นะครับ ซึ่งอ้อยสายพันธุ์นี้ ลำต้นเขาค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ เราก็จะทำการตัด ใบแก่ทิ้งนะครับ ดูก่อนนี้บ้างครับ แต่ก็เบียดกันขึ้นมาเลยนะครับ ต้นหนึ่ง สอง สาม ได้ แต่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสามหน่อนะครับ อ๋อแล้วก็จะมี หน่อชุดที่สองอีกสองหน่อนะครับนี่ครับหนึ่งสองนะครับ กำลังจะ แตกขึ้นมา ก่อนนี้ อันนี้ ได้สองหน่อคือหน่อที่หนึ่งและหน่อที่สองส่วนต้นแม่ของเขานะครับ ถูกหนอนกอกินไปเรียบร้อย ครับตัดทิ้งเลยครับ เป็นอย่างนี้นะครับ จะเห็นว่าไส้ของ ดำๆอย่างนี้คือหนอนกินไปแล้ว ต้นนี้ก็ได้ อันนี้ต้นแม่เขานะครับ ได้หนึ่งสองสามสี่หน่อนะครับ มาดูด้านนี้กันบ้างนะครับ ด้านนี้ได้ นี่ต้นแม่เขานะครับได้ต้นหนึ่งสองสามสี่หน่อ แล้วก็มีหน่อชุดที่สองอีกหนึ่งสองหน่อนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามต่อไปกันนะครับว่า อ้อย สิงคโปร์น้ำผึ้งของไร่เติมสุขครับจะมีลำต้นที่สูงใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอต่อไปของไร่เติมสุขของเรานะครับ ขอบคุณครับ